โอ้โหดิ้นพล่านจริงๆนะครับเช้านี้เนี่ยดิ้นพล่านจริงๆนะครับโอ้โหแบบดิ้นกันโอ้โหเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกนะฮะดิ้นแบบว่านะกระจุยกระจายนู่นนี่นั่นรับไม่ได้นะครับรับไม่ได้นะครับอยากจะนับผลการเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ ไปยืนนับเลยมึงไปยืนนับกันเองเลยนะครับมึงก็ส่งคนไปเฝ้าตั้งเยอะแยะ นะฮะมึงไปยืนนับกันเองเลยมึงไม่ต้องใช้เจ้ามึงไปยืนกันเองอ่ะมึงไปยืนกันเองเลยนะฮะมึงเอามึงจะนับทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันเรื่องมึง เดี๋ยวหนูตั้งรัฐบาลอะไรเสร็จมึงก็ยืนนับไประหว่างรอหนูรวบรวมรัฐบาลมึงก็ยืนนับไป มึงขนกลับบ้านไปด้วยเลยก็ได้ขนกลับบ้าน ขนไปนอนกอดอะไปนอนกอดนับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยส้มกล้าทำ ภูมิใจไทยมึงไปนับกันเอง นะฮะ นะครับพอตัวเองชนะบอกว่านี่ขนาดริมมันโกงเรายังชนะ นะฮะพอแพ้นะครับพอแพ้บอกว่า ไม่ใช่เสียงของประชาชนนี่คือการโกงครั้งประวัติศาสตร์ ใช่พี่ ถ้านับ10 รอบแล้วยังไม่ได้พี่พิชาเอาบัตรเลือกตั้งให้มันเขียนกันเองเลย นะฮะสสเขตก็บางคนก็เลือกสสเขตพรรคหนึ่งนะฮะรายชื่อพรรคหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับคือ โอเคคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เลือกสสบัญชีรายชื่อแต่ว่านะฮะแต่ว่าคนของภูมิใจไทยเนี่ยซึ่งเป็นคนของ พรรค ชาติไทยพัฒนานะฮะก่อนๆเนี่ยก็มารวมอยู่ตรงนี้หมดหลายๆพรรคต่างๆที่เคยอยู่กับแดงอยู่กับส้มเองเนี่ยก็มารวมในภูมิใจไทยเพราะนั้นมันก็เลยเป็นการที่อนุทินก็รวมเสียงต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะนี่ก็เป็นสูตรหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำให้เสียงมันไม่แตก นะครับนะฮะถ้าเลือกพรรคก็มีสิทธิ์เลือกนะฮะเขาเรียกว่าคนทำงานต่างๆเข้าไปนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็อย่างเช่นคุณสุปจีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงสส เขาก็ลงปฏิริษีนะฮะเขาก็ลงเขาเรียกว่าไง ลงในส่วนของคนที่เป็นฝ่ายบริหารนะครับสสก็จะเป็นลงในเรื่องของการดูแลเขตนั้นๆนะฮะก็ว่ากันไปนะครับแต่ทุกคนก็ที่ลงก็ได้เข้าสภานะครับได้เข้าสภาก็ว่ากันไป นะฮะนะครับคุณอาร์ตอาจจะโดนถ้าคุณอาร์ตไม่ได้จริงๆนะครับคุณอาร์ตอาจจะได้แต่งตั้งเป็นหน้าที่อื่นอะไรก็ว่าไปอันนี้ ก็แล้วแต่นะครับผมตามนั้นแค่นั้นเองนะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะบางคนก็เลือกคนพรรคหนึ่งเลือกบัญชีรายชื่อพรรคหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมก็กาทั้งสองใบครับผมกา37ทั้งสองใบ คือผมก็ไม่คิดคือผมมาคิดว่าภูมิใจไทยน่าจะเข้าวินนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะชนะนะครับจะชนะมากขนาดนี้อันนี้ผมคิดว่าทุกคนก็ไม่มีใครคิดนะครับแต่อีกใจนึงเนี่ยผมคิดว่าส้มจะมาแต่ผมมาคิดว่ายังไงก็ไม่ถึง14ล้านแล้วผมมั่นใจมากว่ายังไงก็ไม่ถึง14ล้านเพราะว่าสันดานที่คนเห็นเนี่ยนะครับสันดานที่มันฉายออกมาคำพูดต่างๆความชิบหายต่างๆที่พ่นออกมาโดย digital footprint มันเยอะมาก นี่คือการพลาดของมันที่มันเอาคนมีแผลอย่างธนาธร นะครับอย่างโรมอย่างวิโรจน์อย่างไอซ์รัชนกมาหาเสียง เพราะไอ้พวกเนี้ยมันมีแผลกันเยอะมากเพราะมันมาหาเสียงประชาชนก็จะเอา digital footprint มาเล่นงานมันมาถามมันนะฮะจนทำให้มันทะเลาะกับประชาชนเพราะมันทะเลาะกับประชาชนเล่นบทเหยื่อคนที่อยู่ในนั้นน่ะบางคนเป็น FC มันเห็นการทำงานของมันเห็นคำพูดของมันเห็นท่าทีของมันเขาก็ไม่เอาด้วยครับ นะครับ พรรคเพื่อไทยยังเดินเกมได้ดีกว่า นะฮะโดยการเอาคนอย่างยศชนันซึ่งไม่มีประวัติด่างพร้อยอะไรเลยเนี่ยนะครับมาให้โจมตีนะแล้วก็อยู่เงียบๆเป็นคนที่ไม่ปากดีมากนะฮะนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างคุณอาร์ตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายยกเว้นมีประเด็นกับด้อมพี ก็แค่กลุ่มเดียวตรงนั้นไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่อง digital footprint ในการที่จะไปด่าสถาบันหรืออะไรต่างๆนะครับมันคิดว่าคนกลุ่มนี้ยังเป็นฐานเสียงให้มันได้อยู่ นะผลสุดท้ายก็คือ digital footprint ที่คนได้เห็นมากขึ้นได้รับรู้มากขึ้นนะครับนะฮะจากการที่มันพูดเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันก็ต้องมานั่งแก้ตัวและแก้ตัว10ครั้งแม่งไม่เหมือนกันทั้ง10ครั้ง นะฮะตอนปราศรัยครั้งสุดท้ายมึงประกาศว่าอะไรนะฮะ มีคนถามผมว่า รู้หรือยังวิโรจน์ว่ามีทหารไว้ทำไม ผมจะบอกทุกคนว่าให้ตอบไปได้เลยว่าพรรคเราพรรคเดียว ที่เป็นพรรคที่เคียงข้างทหารชั้นผู้น้อยอ้าวเฮ ควายไง นะฮะ เขาถามว่ามึงรู้หรือยังว่ามีทหารไว้ทำไม เขาไม่ได้ถามว่ามึงเนี่ย ช่วยทหารอะไรบ้าง หรืออยู่เคียงข้างทหารยังไงเขาไม่ได้ถามเขาถามว่ามึงรู้หรือยังมึงไปตอบว่าเป็นพรรคเดียวที่อยู่เคียงข้างทหาร แล้วมึงก็เฮกันมึงไม่ได้เตือนกันเลยว่ามันไม่ตรงคำถาม มึงรู้หรือยังว่าทหารมีไว้ทำไม นะฮะแล้วแม่งก็จำกันมานะจำกันมาด้อมส้มแม่งจำกันมาเป็น pattern เป็น pattern แล้วก็ต่อกันอยู่เงี้ยเหมือนกันมาเจอ100 คนแม่งเหมือนกัน100 คน กูถามว่ามึงรู้หรือยังว่าทหารมีไว้ทำไมกูไม่ได้ถามว่ามึงเนี่ย ไปอยู่เคียงข้างทหารไหม นะฮะ ใช่ครับพี่กำลังจะพูดเรื่องนี้พอดี นะครับมึงไม่ต้องไปด่าเขาหรอกมึงอย่างโง่ บริหารแล้วขอบคุณคุณแม่แดงครับผม <coughs> นะฮะ บริหารที่ผ่านมาควายๆตัดสินใจไม่อุ้มการบินไทยบ้างไปโชว์โง่ลงทุนในไฮเปอร์ลูปเจ๊งบ้าง นะครับพูดจาแม่งจะขายข้าวเสือกไม่สต็อกข้าว จะขายของเสือกไม่สต็อกของมึงใช้ระบบ pre-order เหรอ ไอ้ห่าเขาต้องการข้าวเดี๋ยวนี้10 ตันไม่ได้ค่ะ pre-order มึงคิดว่ามึงอยู่ในสถานะที่ยิงได้ขนาดนั้นเหรอ มึงรู้ไหมว่ากระบวนการการส่งอะทำไมเขาถึงต้องมีแลนด์บริดจ์ ทำไมเขาถึงต้องมีท่าเรือนู้นท่าเรือนี้เพราะอะไร เพราะว่าการส่งของเนี่ยถ้าย่นระยะเวลาให้กับลูกค้าได้แค่1 วันเนี่ยแล้วคนอื่นใช้เวลามากกว่า1 วันเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนใจได้ทันที ยุคนี้มันไม่ได้แข่งกันที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กมันแข่งกันที่ปลาเร็วกินปลาช้า ยุคนี้มันแข่งกันด้วยข่าวสารข้อมูล นะครับผมนะฮะข้าวเปลือก pre-order อย่างเงี้ยพี่ นะฮะสภาพ ผมอยากได้ข้าวหอมมะลิ ถุงหนึ่งไม่ได้ค่ะไม่มีสต็อกเอาไว้ ลูกค้า เรียนให้ทราบลูกค้านิดนึงนะลูกค้าควรจะต้องสั่งตั้งแต่เมื่อวานถ้าลูกค้าหิววันนี้ลูกค้าต้องสั่งตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าหิววันนี้คือต้องสั่งตั้งแต่เมื่อวานลูกค้าต้องมาสั่งตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะเพราะนั้นลูกค้าต้องพิจารณาตัวเองว่าพรุ่งนี้จะหิวไหมถ้าคิดว่าจะหิวเนี่ยสั่งไปก่อนเลย